สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมที่เป็นแนว RPG Maker นั่นเองนะครับผมเล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับเกมนี้มีขนาดไฟล์ที่ประมาณ 770 เมกนั่นเองนะครับใครที่เล่นบน PC เนี่ยก็สามารถโหลดแล้วก็แตกไฟล์ติดเล่นได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนใครที่เล่นบนมือถือเนี่ยก็ต้องโหลดโปรแกรม RPG Maker โปรแกรม LD Player แล้วก็อะไรต่างๆให้มาเซตเรียบร้อยที่ผมอยู่ด้านล่างคำอธิบายหรือด้านล่าง description นั่นเองนะครับจะมี 3 โปรแกรมที่ท่านผู้ชมต้องโหลดมาและสำหรับใครที่ไม่เคยติดตั้งโปรแกรม Joiplay นั่นเองนะครับโปรแกรม Joiplay ตัวนี้จะช่วยในการรันตัวเกม RPG Maker เกมพวกนี้นั่นเองที่ผมกำลังเล่นอยู่นั่นเองนะครับโหลด 3 โปรแกรมมาแล้วก็ไปโหลดตัวเกมที่ผมวางไว้ให้ก็เล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการติดตั้งอะไรเนี่ยผมมีคลิปที่เคยทำไว้แล้วก็ไปดูได้นั่นเองนะครับโอเคซึ่งเกมนี้เป็นเกม ชื่อเรื่องเนี่ยมันแปลประมาณว่าจนกระทั่งความรักที่บ่มเพาะในวัยที่เยาว์ถูกทำลายนั่นเองนะครับถูกขโมยความสัมพันธ์ที่สะสม นะครับก็น่าจะประมาณว่าเหมือนมีความรักเกิดขึ้นแล้วก็ถูกแย่งชิงไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงน่าจะเป็นแนว NTR หรือเปล่าเนี่ยอาจจะเรากำลังมีแฟนอยู่แล้วก็ถูก คนนอกมาทำอะไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องมาดูในเรื่องอีกทีนะครับนี่เพียงแค่ชื่อ ของตัวเกมเท่านั้นนั่นเองนะครับมันก็ไปส่วนไอ้ที่เป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็ผมใช้โปรแกรม M2 นะครับก็ใครที่สนใจอยากใช้โปรแกรม M2 เป็นภาษาไทยก็ไปใช้ได้นะผมทำคลิปสอนไปแล้วแล้วก็ทำวิธีติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วสามารถไปใช้ได้นะครับก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยแต่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับผมโอเคมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อของตัวเกมจะเป็นยังไงภาพหน้าปกอะไรน่าสนใจมากเลยนะผมเลยเอาไปลองเล่นดูนั่นเองนะครับไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับเป็น สนาม กีฬาแห่งหนึ่งนะฮะ เฮ้ยผ่านเข้ามาเลย ไปกันเถอะยูโตะ เอื้อ โอ้ยนี่มันครั้งสุดท้ายแล้วนะ คุณแม่งเกิน <laughs> อะไรไม่ภาษา ขอโทษ นายนี่มันเงอะงะนะฮะ คุณเห็นอะไรวะอาซิไหม <laughs> ภาษาแบบฟอนต์มันตกหล่นเนี่ยอยู่ได้ทำอย่างนั้น เด็กคนนี้พูดแปลกๆอ่ะอีกแล้วอ่ะ คุณเป็นที่นิยมใช่ไหมอะ ไม่รู้อ่ะ
興味ない。
ฉันไม่สนใจน่ะ
それより次やろう次。ほら早く。
มากกว่านั้นนะทำกันต่อไปเถอะแล้วไว้เจอกันนะ เอาล่ะมาเริ่มแมตช์ต่อไปกันเลย เราคิดดูซี่เกิดอะไรขึ้นกับ ฮารุฮิโกะนะ เขากำลังเดินทางกลับบ้านฉันบอกให้เขามาน่ะ สรุปแล้ววันนี้ฮารุฮิโกะก็พักผ่อนด้วยอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะมารวมตัวกันได้แล้ว การฝึกวันนี้จบลงเท่านี้แหละ โคตรเก่งเลยแปลได้ไงไม่รู้ ขอบคุณมากครับ ตกลงหน้าที่ทำความสะอาดวันนี้คือยูโตะกับชิโฮะนะ ทำได้แล้วครับ อ๋ออะไรนะ อย่าเก๊กฉันสิ อีกอย่างพรุ่งนี้ฉันมีเรื่องต้องทำ ฉันต้องไปพักน่ะ กิจกรรมชมรม ยินดีที่ได้รู้จักนะ ชิโฮะ ขอบคุณที่ทำงานหนัก พรุ่งนี้จะเป็นฉันเอง โอเค แล้วก็คือต้องมาทำความสะอาดของผู้หญิงคนนี้ ถ้างั้นยินดีที่รู้จักนะ
うん。じゃあ、私向こうやってくるから。
โอ้ คนนี้คือชิโฮะนะฮะ งั้นฉันจะไปทำที่นั่นนะ ให้มันเสร็จไวๆเถอะ แล้วเราจะได้กลับบ้านกัน เอาไม่ตอบด้วย มันเป็นแบบนี้เสมอเลย ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะ กี้อะไรอะ พวกเขาจะเกลียดฉันหรือเปล่า ไม่ ยังไม่รู้ ยังไงก็ต้องคุยกันนะ ไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนที่เพิ่งรู้จักเธอหรือว่า เราเป็นอะไรนะฮะ ก็ <laughs> ซับมันบักๆนิดนึงนะฮะ เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ใครแปลภาษาญี่ปุ่นออกก็เชิญแปลเลยครับ ผมคงเอาอย่างนี้อย่างน้อยก็ยังเป็นภาษาไทยพออ้ำอึ้งได้อยู่ โอเค มาคุยกับอาซูมิกันเถอะ อ่ะ เป็นอาซูมิใช่ไหมไม่ใช่ชิโฮะหรอ คนนี้เหรอ หรือคนละคน วันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ
別に。
ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ อย่างนั้นเหรอ จุดๆฉันคิดว่าฉันควรจะพูดอะไรบางอย่าง ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ
残りは私がやっとくから、先に帰ってていいよ。
ที่เหลือฉันจัดการเองนะ ไปเถอะ ไม่ชัดเจนเลย วันนี้คุณจะกลับบ้านไหม อะไรวะเนี่ย งง <laughs> ซับแปลไม่ค่อยเข้าใจ เอ้า เคยคุยอีกแล้ว จะเก็บของก็ไม่เก็บสักที ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณนะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ อ๋อ แค่นี้ซ้ำอ่ะ เราต้องไปคุยกับใครคนอื่นเหรอ อาซูมิเหรอ อาซูมิอยู่ไหนอะ ต้องออกไปข้างนอกเหรอ ว้าว เริ่มมืดแล้วสิ ฉันต้องกลับบ้านแล้ว เอาแล้ว ชิโฮะอ่ะ ปล่อยชิโฮะไว้เหรอ อันนี้ save นะ กดตัว X ในการ save อ๋อ โอเค อันนี้ทางเขา โอ้โห แม่งแปลแต่แบบลงยิมอะไรเลยอ่ะ โคตรดีครับ แต่ภาษาการสนทนามันฟอนต์มันตกหล่นนิดนึงนะฮะ ต้องกลับบ้านได้เหรอ เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่านะฮะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรเลยมั้ง โหมืดน่ากลัวมาก นี่คือเกมเพชรตั้งใจไม่ยังกับเพลงผี ไม่ต้องเข้าชั้นเรียนต้องกลับบ้านกันเถอะโอเคกลับบ้านฮะโอเคกลับก็กลับในเรื่องบอกให้กลับกูก็กลับแล้วกันเพราะเรื่องน่าจะเป็นเส้นตรง โอเค ไม่ใช่ฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ เอาไงดีแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ไม่กลับแล้วมันปิดแล้วนี่ ต้องกลับไปเอากระเป๋าเหรอ พรุ่งนี้โรงเรียนปิดนะฮะน่าจะไม่เอาไม่ได้เลยกลับเอาดีกว่า ชิบหายรู้สึกลางไม่ดีเลยว่ะ เข้าไปจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะ นั่นใครน่ะ ก็ชิโฮะคนเดิม
と。
โอ้เธอซ้อมอยู่คนเดียวนี่เอง ผู้ชายคนนั้นเขาซ้อมเองหรือเปล่าฉันว่าเขาทำความสะอาดเสร็จแล้วหมายถึงผู้หญิงนะ โอ้เฮ้ย
なんだ。なんで戻ってきたの？
อะไรนะทำไมคุณถึงกลับมาล่ะ คือที่จริงแล้ว ไม่สิฉันลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้น่ะ คุณรู้ไหมคุณ กระตือรือร้นจริงๆเลยนะเนี่ย
別に。許可は取ってあるし。
ฉันก็ไม่เท่าไหร่หรอกฉันได้รับอนุญาตแล้วน่ะ ฉันเข้าใจทำไมคุณถึงกระตือรือร้นจังเลยล่ะ
何でも、やるなら真面目にやりたいだけ。
อยากจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจังน่ะ โอ้นี่ไงมีอีกคนหนึ่งด้วยอ๋อโอ้ ฉันยังทำมันอยู่เลยนะ เอ้ามาจากไหนซากิ โอ้ยุโตะก็อยู่ที่นั่นด้วยเหรอทำอะไรน่ะ พอฉันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้น่ะ โอเค
いいよ、もう帰るから。鍵閉めるから帰ろ。
โอเคฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะจะล็อกประตูแล้วนะกลับบ้านกันเถอะ โอเคโอเคกลับบ้านเร็วๆล่ะยูโตะ อ๋อเราชื่อยูโตะนะฮะพยายามจะจำไว้ โอ้โห ก็คุณพูดจริงเหรอนะผู้ชายคนนั้น เราไม่มีสโมสรที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนี่นะ เดี๋ยวแล้วกระเป๋าตังค์เองอ่ะเอามาแล้วเหรอ กลับบ้านกันเถอะ อ้าวกลับแล้วฮะ โอเคไม่รู้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับชิโฮะแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่า หน้าปกของตัวเกมมันดูแบบว่าเหมือนนางโดนสักอย่าง วันนี้มีกิจกรรมชมรม ปิดไม่ใช่เหรอ เอากระเป๋าตังค์ฉันล่ะมันอยู่ในที่กระเป๋ามันอยู่ในกระเป๋าฉัน ฉันสบายๆเพราะฉันไม่มีซ้อมตอนเช้าฉันต้องรีบไป นั่นไงว่า <laughs> มึงไปเอากระเป๋าแล้วมันก็ลืมกระเป๋าไว้ที่เดิมเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน โอเค save นะฮะ โอเคไม่รู้เกมนี้จะมี choice ตัวเลือกอะไรที่มันต่างออกไปหรือเปล่าหรือเส้นทางแนวตรงอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค save ไว้ก่อนเดี๋ยวมัน bug เมื่อกี้อีก โอเค ผมเริ่มจำชื่อตัวละครไม่ได้จำได้แค่ชิโฮะคนเดียวนี่แหละ อุ๊ย อะเฮ้ยอรุณสวัสดิ์ อะ
おはよう。
อรุณสวัสดิ์เราไม่แน่ใจเรา ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดู โอเคครับวันนี้ผมมาอยู่ในร้านค้าหน้าร้านค้าของผู้พัฒนาเกมนะครับมาอ่านในเรื่องคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อจะได้สับสน ชิโฮะนะฮะอาซึมิ เอสแห่งชมรมบาสเกตบอลหญิงนะครับหรือเป็นตัวเต็งของบาสเกตบอลประจำทีมนั่นเองนะครับสังกัดชมรมบาสเกตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ ให้ความรู้สึกเย็นชาแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยห่างเหินในตอนแรกความประทับใจแรกของฉันแย่ที่สุดเลยอย่างไรก็ตามทั้งสองคนเอาชนะหายนะที่เกิด กับชมรมบาสเกตบอลได้สำเร็จทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในคนสองคนนั้นความรักที่ต่อกันเติบโตแล้วก็ผูกพันกันนะอย่างไรก็ตาม มีมือวิเศษที่ยื่นมาหาชิโฮะ มือที่ชั่วร้ายของผู้หญิงไร้เหตุผลเข้ามาหาชิโฮะด้วยความปรารถนาและเงินของเธอ รายละเอียดตัวละครนะฮะชิโฮะอาซุมิ เอสแห่งชมรมบาสเกตบอลหญิงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใกล้เพราะท่าทางที่เยือกเย็นและ สงบของเขาและความแข็งแกร่งที่มาจากความจริงจังของเขาอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขารู้จักกันความรักของพวกเขาจะลึกซึ้งเป็นพิเศษและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสามารถ รั้งอย่างไม่มีเหตุผลได้ ยุโตะอันนี้ตัวละครเรานะครับตัวละครหลักของเกมนี้นักเรียนธรรมดาที่อยู่ชมรมบาสเกตบอลเขาเล่นบาสเกตบอลไม่เก่งเป็นพิเศษและเขาก็ไม่ได้จริงจังด้วยแต่นั่นเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับชิโฮะ โอเค ภาพรวมของเกมนางเอกของชมรมเดียวกันในตอนแรกนางเอกเย็นชาแต่เธอก็เผชิญกับความยากลำบากแบบเดียวกันทีละเล็กทีละน้อยและเอาชนะพวกเขาและความรักก็เติบโตขึ้นและทั้งสองก็ร่วมเป็นหนึ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อมือของนางเอกยื่นออกมาทุกอย่างเริ่มต้นจากความผิดของเพื่อนนางเอกความปรารถนาของนางเอกที่จะช่วยเพื่อนของเธอตามมาด้วยน้ำมือชั่วร้ายของผู้หญิงออกผู้ใหญ่สกปรก นางเอกที่รับบทโดยผู้ใหญ่ตัวร้ายและแม้แต่เพื่อนสนิทของตัวเอก คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับความสัมพันธ์ที่ไร้เหตุผลเกินเอื้อมและขาดสะบั้นได้ อ๋อโอเคพอเข้าใจนิดนึงนะครับน่านิดนึงก็ประมาณว่าเหมือนว่าชิโฮเนี่ยเป็นตัวเต็งของบาสเกตบอลเว้ยแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบาสเกตบอลเหมือนกันแต่อยู่คนละฝ่ายนะมีบาสเกตบอลชายกับบาสเกตบอลหญิงนะครับเราก็เข้ามาชมรมกันนั้นแหละแล้วเราก็ได้ แอบชอบเธอนะครับก็เลยจะมาพยายามจะจีบนั่นเองนะครับคร่าวๆบาดีนะถ้าไม่ตกหล่นอะไรนะ นะครับผมโอเค ลุยต่อเลย
今日は練習なかったと思うけど。
ฉันคิดว่าวันนี้ฉันไม่มีซ้อมนะ ไม่นะบางทีฉันอาจจะฝึกด้วยตัวเองก็ได้ฉันคิดว่านะ
そう。
งั้น เฮ้ยเธอทำมันระหว่างทางกลับบ้านด้วยเหรองั้นฉันก็น่าจะทำมันเหมือนกันนะ
好きにすればいいと思うけど。
ฉันคิดว่าคุณควรจะทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะ
練習がしたくてってわけじゃないなら、あんまり意味ないんじゃない？
ถ้าคุณไม่ต้องการฝึกฝนก็ไม่มีความหมายอะไรมากหรอก ไม่ฉัน
じゃあ。
งั้นก็ไปแล้ว อะไรนะเธอนี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลยแฮะ ฉันสงสัยว่าพวกเขาเกลียดฉันทำไมนะ ไปที่ห้องเรียนกันเถอะ เอาและเองไม่เอา ไปโอ้โหเนี่ยแล้วมึง <laughs> ลืมกระเป๋าตังค์อีกแล้วเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหเจอชิโฮที่ไรนี่คือแบบลืมกระเป๋าตังค์ตลอดนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะเพราะเรื่องมันค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะก็คือว่า พอเราเล่นชมรมเนี่ยเราก็เข้าไปเรียนตามปกติใช่ไหมครับเราก็เรียนไปด้วยแล้วก็เข้าชมรมไปด้วยตอนเย็นนั่นเองครับระหว่างที่เราเข้าชมรมตอนเย็นเนี่ย ก็จะมีครูฝึกเนี่ยเขาบอกแนะนำว่าให้เราไปเที่ยวพักร้อนที่หนึ่งนั่นคือไปฝึกนอกโรงเรียนนั่นเองนะครับไปฝึกที่น้ำพุร้อนที่หนึ่งนั่นเองนะครับคือระหว่างที่เราไปฝึกน้ำพุร้อนเนี่ยทุกคนใน ที่เป็นชมรมชายเนี่ยแอบไปถ้ามองผู้หญิงอาบน้ำหรือไปดูผู้หญิงถอดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับแล้วสักพักเนี่ย พวกนางจับได้นั่นเองนะครับแต่เราไม่ได้ไปเข้าร่วมด้วยนะเพื่อนเราก็ชวนเราไปด้วยนะแต่เราขอไม่ไปนะขอไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายในผู้ชายก็โดนถูกผู้หญิงจับได้หมดเลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่โดยเฉพาะชิโฮนั่นเองเนี่ยเพราะว่าชิโฮก็จริงจังสำหรับเรื่องนี้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นพอ เราว่าพอทุกคนถูกจับได้เนี่ยเราก็ออกมาคลายเครียดข้างนอกแล้วก็มาเจอชิโฮพอดีนะครับชิโฮก็บอกว่าทำไมผู้ชายถึงเป็นแบบนี้กันนะพระเอกก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเราไม่ได้ไปดูนะเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาเลยนะครับอะไรอย่างนี้ ไอ้นะชิโฮก็บอกงั้นเหรออะไรอย่างนี้แล้วชิโฮก็พูดในใจประมาณว่า ทำไมผู้ชายถึงเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะฉันอยากจะให้ทุกคนจริงจังกับชมรมให้มากกว่านี้จังเลยอะไรอย่างนี้นะครับทางพระเอกรู้สึกเจ็บที่หน้าอกนะครับที่โดนพูดอย่างนั้นไปพระเอกก็เลยจริงจังขึ้นมาแบบเฮ้อเฮ้อแบบฟิตปึงปังมากในการเล่น Basketball นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็คือทุกคนเนี่ยพอเห็นพระเอกเริ่มจริงจังขึ้นมาเนี่ยปั๊บเนี่ยทุกคนก็เริ่มจริงจังตามพระเอกขึ้นมาทำให้ทุกคนในชมรมเริ่มจริงจังมากขึ้นเมื่อนางเอกเนี่ยเห็นอย่างนั้นเนี่ยเห็นว่าทุกคนเริ่มจริงจังมากขึ้นตามที่พระเอกเป็นเนี่ยนางเอกก็เลยเริ่มที่เข้าหาพระเอกนั่นเองนะครับผมโอเคเรื่องราวก็ประมาณนั้นเองแล้วเรื่องราวค่อยๆพัฒนาการเพิ่มความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั่นเองนะครับตอนนี้คือยังไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นมาเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีคนที่ชื่อว่าซากิที่เป็นเพื่อนของชิโฮด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนของเราที่ชื่อว่าฮารุฮิโฮโกะอะไรนี่แหละครับเป็นผมเพื่อนเราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับสั้นๆประมาณนี้
じゃ、ねえ。
อุ้ย มีคลาสซี่ที่เหลือผมข้ามไปนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค นี่นายน่ะ เอ๊ะ อะไรเหรอ
最近、男子も頑張ってるね。
เมื่อเร็วๆนี้น่ะเด็กๆก็ทำงานกันหนักขึ้นเหมือนกันนะ โถนั่นสิ ไม่สิทุกคนก็ทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ
うん。
อืม อะไรเหรอ
合宿の時はごめん。
ฉันขอโทษสำหรับเรื่องค่ายฝึกด้วยนะ ค่ายฝึกเหรอ ก็ไม่เป็นไรหรอก
そう、それ。
ใช่ นั่นมัน
ちょっとひどいこと言っちゃったと思うから、今思うと、その。
ฉันคิดว่าฉันพูดอะไรที่โหดร้ายไปหน่อย พอมาคิดอีกดูอีกทีแล้วน่ะ ฉันว่ามันช่วยไม่ได้แล้วนะ ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ ฉันไม่ได้ ซีเรียสกับมันมากนักหรอก เราทุกคนเป็นคนปุ้ยนะ
それは、
ฉันล้อเล่นนะล้อเล่น
うん、
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
え
คะ
うん。
ทำไมคุณถึงเล่นบาสเกตบอลอย่างจริงจังหรอ อาซูมิ
それは。
อ๋อ เธอน่าชื่อชิโฮอาซูมินะครับพระเอกมันเรียกนามสกุลมั้ง นั่นคือ
私は、もともと部活もやってなかったし、趣味とかもなくて、友達もいなかった。
ฉันไม่ได้ทำกิจกรรมชมรมตั้งแต่แรก ฉันไม่มีงานอดิเรกแล้วก็ไม่มีเพื่อนด้วยน่ะ
それを心配した先生に、バスケ部に誘われて、いやいやだったけど、入ることになったんだ。
ครูของฉันกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก และชวนฉันเข้าชมรมบาสเกตบอลน่ะ เฮ้
私は、真剣に部活をやるくらいしかできることがなかった。それにみんな付き合ってくれて。
สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือเข้าร่วมในกิจกรรมชมรมอย่างจริงจัง และทุกคนก็อยู่ที่นั่นเพื่อฉัน
サキをはじめに友達にもなってくれた。みんな私を仲間外れにしたりしなかったから。
เริ่มจากซากิ เขากลายเป็นเพื่อนของฉัน เพราะพวกเขาไม่ทิ้งฉันออกจากกลุ่มเลย
だから私はこの部活に真剣になって恩返しをしたい。
นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการจริงจังกับสโมสรนี้ ฉันต้องการที่จะตอบแทนน่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าคุณจริงจังขนาดนั้น เป็นเรื่องที่ปกติไหมที่จะโดนคนที่ไม่จริงจังแกล้งน่ะ
ごめん。
ฉันขอโทษนะ ก็นะ ถ้าเธอไม่พูดแบบนั้น ฉันก็คงไม่คิดจะทำอย่างจริงจังเหมือนกันแล้วนะ ฉันเข้าร่วมกิจกรรมชมรมตลอดมา แต่ก็ฉันไม่คิดว่าจะทำอย่างจริงจังหรอก ฉันคิดเสมอว่ามันจะจบเร็วกว่านี้ซะอีก นั่นคือเหตุผลที่ขอบคุณทั้งหมดเลย ขอบคุณนะ มันจะแปลกไปหน่อยๆไหมอะ
うん。
เขินอายนะฮะ นี่แคป
うん。
งั้นเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้อีกแล้วเนาะ
うん。ギリギリまで。
จนนาทีสุดท้ายนะฮะ งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะ
え？
เอ๊ะ คนสองคนมีปฏิสัมพันธ์มากกว่าคนเดียวไม่ได้นี่
嫌じゃないよ。むしろありがたいっていうか。
อันนี้มีใจหรือเปล่า ฉันไม่ได้เกลียดมันนะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกัน
ありがとう。嬉しい。さすがにそこまで付き合ってくれる人もいないから。
ขอบคุณมากเลยนะ ฉันมีความสุขมากเลย อย่างที่คาดไว้ คงไม่มีใครออกไปเที่ยวกับฉันมากขนาดนั้น โอเค ถ้างั้นก็ลงหม้อเลย อะไรวะ ลงมือเลย อ๋อ คือเราก็อยู่ซ้อมกับเธอนะครับ <laughs> เหนื่อย
お疲れ様。 <laughs> ゆうとくん。
เอ้ยยูโตะคุงขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณนะ ยูโตะคุง เรียกฉันว่า อะไรวะ เรียกฉันว่าอาซึมิก็ได้ นามสกุลมันนะ
うん、じゃあ私も、志保でいいよ。
งั้นก็เรียกฉันว่าชิโฮะเหมือนกันก็ได้นะ งั้นก็ชิโฮะ เอ้ยสนิทสนมกันแล้ว เอ้ยอย่าขำสิเหนื่อยจังเลยฮะ เฮ้ยพวกคุณควรกลับบ้านได้แล้วนะอ้าวครูมาได้แล้ว
うん、はい。
ครับงั้นกลับบ้านกันเถอะ
うん、そうしよう。
โอเค โอ้โหในที่สุดก็เพิ่มความสัมพันธ์แล้วจากตอนแรกๆที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะ เธอนี่สุดยอดจริงๆเลยหลังจากที่ซ้อมตามปกติแล้วน่ะ
こんなに練習したのは私も初めてだよ。
โอ้อันนี้ชุดปกติของนางเหรอโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ฝึกแบบนี้น่ะ ถึงกระนั้นคุณก็ยังดูเท่มากเลยนะ ความแข็งต่างกันมากเลยอ่ะ ฉันต้องฝึกมากกว่านี้แล้วสิ
そうだね。でも、私、すごく楽しかったよ。
ใช่แต่ฉันสนุกมากเลยนะ ถูกต้องกันละฉันก็สนุกเหมือนกัน อาซึมิไม่สิฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเข้ากับชิโฮะได้ขนาดนี้น่ะ
<laughs> 私も。
ฉันด้วย
ユウトが真剣にやったのに引っ張られて、男子全体の雰囲気が良くなってる。
ยูโตะทำอย่างจริงจัง แล้วก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ยเริ่มฮึกเหิมกันมากขึ้นนะฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
うん。それはユウトのおかげだと思うよ。本当に頑張ったんだね。すごいよ。
ใช่ฉันคิดว่าเป็นเพราะยูโตะนะ คุณทำดีที่สุดแล้ว มันน่าทึ่งมากเลย ไม่ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็รู้สึกอายชะมัดเลย
ふふ。じゃあ、私こっちだから。
งั้นก็ฉันขอแยกจากตรงนี้นะ อ่ะแล้วเจอกันนะ เหนื่อยแล้วแฮะ กลับถึงบ้านค่อยสบายเนื้อจ่อยนะ โอเค โอเค เริ่มเจอสอนพันแล้ว โอเคครับ โอเค แล้วก็เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมน่าจะไม่มีฉากเฮดให้ดูนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ชวนลองไปเล่นดูแล้วกันนะ โอ้โห เรื่องโคตรยาวเลยฮะ โอเค มาสรุปสั้นๆก่อนแล้วกันนะ ก็คือว่า เราเนี่ยมาชมรมนี้นะ เพื่อมาเข้ากิจกรรมชมรมเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรก็แค่เข้าให้มันเต็มเฉยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ เอามาพลิกผันจากการที่ฝึกค่ายนั่นเองนะครับ คือตอนแรกเราพยายามที่จะจีบเธอแต่ว่าหนึ่งได้จีบไม่ติดนะครับ จนมาถึงเข้าค่าย ทุกคนในแอบไปถ้ำมองผู้หญิงนะ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ถ้ำมองแต่เธอก็ไม่เชื่อนะจนเธอกระตุ้นเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยจริงจังกับชมรมมากกว่านี้ ไม่ใช่มาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้นะครับ จนพระเอกเนี่ยได้ยินเข้าก็แบบ ฮึกเหิมเลยก็แบบว่ามีไฟในการทำกิจกรรมชมรมจนในสุดเขาก็แบบทำให้ทุกคนในชมรมจริงจังกับกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยนางเอกก็เห็นถึงความพยายามของเรานะครับที่ทำให้ชมรมเปลี่ยนไปได้นั่นเอง เขาก็เลยเริ่มที่จะมาสนใจเรานั่นเองนะครับ โอเคความสัมพันธ์ของพวกเราก็จะเริ่มพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยก็ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับว่าเราจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนต่อไปก็รอติดตามรับชมกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับผมโอเคแต่เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฉากเฮดก็น่าจะเป็นภาพหน้าปกที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกสักพักนึงแล้วก็เอาฉากเฮดมาให้ดูนั่นเองครับผมโอเคแต่เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเล่นเรื่อยๆนะครับพยายามจีบสาวบาสเกตบอลของชิโฮนั่นเองนะครับผมเรื่องราวของเรากับชิโฮจะเป็นยังไงต่อท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมโอเคแต่เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมท่านชอบกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเลยครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป